เอาลดแขนลง แขนลง ลดอีก เอาหายใจเข้า เอาเท่าที่ไหวนะ ห้า หก เจ็ด ใครพับขาได้พับ พับไม่ได้แปะไว้ พับไม่ได้แปะไว้
สวย สวย สวย
เราไปตามวัยนะ
เต็มที่ไปเลย อสม. อสม. เบตง
สนุกไหม
สุดยอดสุดยอดทุกคนเลยครับ โอ้โหรวมพลังจริงๆ
เข้าขามาเดิม ค่อยๆลดลงนะคะ เอาค่อยๆลดลง
พระพุทธเจ้าพระพุทธเชิญเลยสตสามารถเชิญเลยครับ ก่อนที่เราจะเครียด <laughs> อย่านั่งหลับนะวันนี้มีลูกอมให้ดื่มให้ทานทุกคนลูกอม
เอาแขนมา ขอมือหน่อย สวยสวย สูดหายใจลึกไว้ค่อยๆลดแขนลง
โอ้โหเราสามารถแข่งกับอสมยะลาได้เลยเนี่ย ยะลาอายครับตอนนี้ยะลาอายเลย
เอาลงแล้วนะคะเอาลงแล้ว กล้ามเนื้อแขนแข็งแรง แขนไม่ห้อยนะคะเหมือนร่างกาย
ยาวไปยาวไป
เอากางแขนไว้ค้างไว้ เอายืด ยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วยนะคะ
อสมอารมณ์ดีแล้วต้องห่างไกลโรคด้วยการออกกำลังกาย
ยิ้มไปด้วย การยิ้มกระดูกสันหลังนะคะเรา
สทจำนงเซ่อเซ่อ
ปรับระดับความดันเราลงแล้วนะ
โอ้ประธานอสมทุกคน จิตอาสาด้วย
เรา warm up นะคะ warm up แล้ว ขาเวไว้ ส้นเท้าเตะก้นได้เตะเตะไม่ได้ก็ไม่ได้ การยืดเหยียดแล้วก็หน้าขา เตรียมตัวยกเข่าเบาเบาเบา ทำแบบหน้าท้องด้วย ดำเนินขาหน้าท้องด้วย ห้า หก เจ็ด แปด เบาลง เอาตามแขน
วันนี้มีเบอร์หรือเปล่าเอ่ย อ่ะ ใครจับนิ้วชี้ยกมือก่อน นิ้วชี้ ใครที่จับนิ้วชี้ยกมือขึ้นเลยค่ะ ใครจับนิ้วชี้ เขาบอกว่า คนจับนิ้วชี้อ่ะเป็นคนที่ชอบชี้ ชี้แล้วก็สั่ง พี่หญิงคะบางท่านบอกว่าผู้หญิงจับนิ้วชี้เพื่อชี้ใส่สามีบ่อยๆใช่ไหมคะล้างจานซักผ้าอ๋อไม่ใช่
เออ
มีคนบอกว่า ทำ 10 ครั้ง ครั้งละ 10 ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ นิ้วชนนิ้วค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มหมุนนิ้วจากนิ้วก้อยก่อน เวลาหมุนนะคะ เราหมุนสลับกันไม่ให้นิ้วโดนเนาะ
ทุกคนน่าจะได้
โอเควิธีการแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราสลับเป็นนิ้วนาง หมุนนิ้วนาง
นิ้วนาง
ต่อมาเป็นนิ้วกลาง
ไม่ค่อยถนัด
นิ้วกลางหมุน นิ้วชี้
เยอะเลย คิดว่าเป็นห่วงยางใช่ไหมคะ
เราทำทั้งหมดกี่ครั้งคะ
อย่าผิดอย่าผิดนะ
ค่ะท่าที่7ค่ะแพรวท่านี้
ท่าสุดท้ายแล้วนะของวันนี้ท่าที่ 7
ท่าที่ 7นะคะชื่อว่าท่าตีแล้วก็ท่าถูเราเลือกมือขวาของเราเหมือนเดิมนะคะ เป็นการตี ลงไปที่โต๊ะหรือว่าที่หน้าตักของเรานะคะ มือซ้ายของเราถู เป็นไปข้างหน้าข้างหลังนะคะทีนี้เราจะมาตีแล้วก็ถูไปพร้อมกันทั้งขวาและซ้ายเนาะทำ10 ทีเหมือนเดิมค่ะเรามาเริ่มพร้อมกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพี่หญิงลีถูกันสองข้างเลยไหมหรือว่าตีสองข้างเลย
1 2
ไม่ได้มีแต่ตีอย่างเดียวไม่มีแต่ตีสิคะถูไม่มีถูไม่มีเลย
นะคะ
เหมือนตีกลองยาวเลยนะ